สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Winner WB 36 garage นะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะมาแนะนำรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือเป็นเจ้า BMW X1 นะครับ ยี่สิบ ดี Xline นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก่อนอื่นเลยครับ จะไปดูสภาพรถ สภาพสีรถ แล้วก็เลขไมล์ต่างๆเนี่ยว่าเนี้ยบแค่ไหนนะครับ ต้องขออธิบายอย่างนี้ครับว่า แต่ก่อนเนี่ยผมอะสงสัยมาตลอดเลยครับว่าทำไม BMW X1 เนี่ยถึงเป็นตัวขายของ บี เอ็ม หรือว่าขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับก็เลยวิเคราะห์ออกมาได้ประมาณ สาม ประเด็นหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ราคาไม่สูงมากนะครับ ตกประมาณป้ายแดงเนี่ยสองล้านกว่าๆนะครับสองล้านกลางๆ สอง ประหยัดน้ำมันมากนะครับถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สาม ตัวภายนอกเวลามองเข้าไปอ่ะดูกระทัดรัดก็จริงนะครับแต่ภายในเวลานั่งเนี่ยให้ความกว้างนะครับใกล้เคียงกับรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ของรถญี่ปุ่นเลยนะครับถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือถึงขนาด Corolla Cross หรือว่าไปถึงขนาด เอช อาร์ วี เลยนะครับขนาดความประหยัดนะครับแล้วก็ราคาที่จับต้องง่าย และที่สำคัญ BMW นะครับจะมี BSI ติดมาด้วยนะครับหรือการเข้าศูนย์เช็คระยะฟรีนะครับบางคันได้ ห้า ปี บางคันได้ หก ปี บางคันได้ สิบ ปี แล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงนั้นๆนะครับแต่คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ BSI สิบ ปีนะครับขอเน้นนะครับ BSI สิบ ปีนะครับ warranty ตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ BSI หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับโอเคครับ ห้องเครื่องก่อนเลยครับก็ clean clean นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่ารถปี ยี่สิบสอง นะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการขยับนะครับน็อตแก้มเดิมจากโรงงานนะครับไฟหน้าปี ยี่สิบสอง ตรงปีสติ๊กเกอร์ฝาโปรงอยู่ครบนะครับการพ่นไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตแก้มด้านนี้ก็เดิมนะครับด้านนี้ก็เดิมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับพอเป็น ยี่สิบ ดี แล้วก่อนหน้านี้ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด มันจะมีตัวออกมาเป็นตัว สิบแปด ดี ตัวนั้นจะได้แรงม้าน้อยกว่านี้นะครับตัวนี้แรงม้าครบประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับดูความสะอาดความ clean ไปแล้วครับลงมานะครับก็กระจังหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับตัว X-Line นะครับกันชนหน้าเป็นแบบ X-Line แบบนี้นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับสำหรับกันชนหน้านะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับแบบนี้จากโรงงานนะครับล้อ X-Line จะเป็นลายนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยรถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้นนะครับใช้ไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ไปรถพร้อมใช้งานทันทีตรงนี้มีตัว Comfort Access นะครับสามารถที่จะปลดล็อกโดยที่กุญแจอยู่ที่ตัวได้เลยนะครับเปิดประตูได้เลยนะครับหรือว่าล็อกได้น้ำมันใช้เป็นตัว บี เจ็ด นะครับดีเซล บี เจ็ด ได้เลยนะครับโอเคฝาท้ายด้านหลังนะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์ ยี่สิบ ดี นะครับ S D ยี่สิบ ดี นะครับตัวนี้มีโลโก้ เอ็กซ์ วัน อยู่นี้นะครับที่สำคัญรถคันนี้มีระบบ Kick sensor ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออปชั่นค่อนข้างเต็มนะครับ ถึงจะเป็นตัว X-Line ก็ตาม ด้านในนะครับ เรามีการเช็คเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีการชนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สีเดิมบางทั้งคันครับ ไปตอนต่อครับ มาดูด้านนี้ครับ อยากให้มาเห็นสภาพรถโดยรวมจริงๆครับ ว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่จริง ๆ นะครับ ปี ยี่สิบสอง โอเคครับ ภายในไปกันต่อเลยครับอ่ะเดี๋ยวส่องมาที่แผงประตูก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับรถมันใหม่มากๆจริงๆครับเพราะผู้หญิงใช้คนเดียวเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สามีซื้อให้ภรรยาใช้นะครับ ก็ใหม่ประมาณนี้นะครับพวงมาลัยส่องไปเลยครับ พวงมาลัยก็คือรถเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ อาจจะมีรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับสวยกิ๊บๆเลยนะครับ หา X วัน อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังจริง ๆ นะครับ มา มากันต่อนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ อ่า service ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกนานเลยครับกว่าจะได้เข้าเดือนเจ็ดนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรนะครับ กับเจ้า X วัน คันนี้ปี ยี่สิบสองครับอ่ะเดี๋ยวดูคนด้านหลังกันนิดนึงครับ ส่องไปที่เบาะหลังกันนิดนึงครับว่าสภาพสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็เนื่องจากด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีคนใช้เลยนะครับ ก็จะเบาะก็ยังตึงอยู่นะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ทาง WB สามหก garage เราขายอยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ กับรถ BMW X วัน นะครับ ยี่สิบ ดี Xline ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาพร้อมกับ BSI สิบ ปีนะครับ สีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ สนใจติดต่อด้านล่างครับ กับ Winner WB สามสิบหก garage นะครับ ผมบอกเลยนะครับ หารถสวยอยู่ รถดีอยู่ X วัน คันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆนะครับ ที่สำคัญเจ้าของมือเดียวใช้ถนอมมากๆนะครับ บ๊ายบายครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt?